โอเคกราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะผม ARTcom นะครับผมวันนี้เกมวันนี้มีเกมนะวันนี้อยู่ในชีวิตจริงของผมนะครับกับการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของผมนะครับโอเคนะครับเนื่องในเหตุผลที่ว่าผมจะเอาคอมพิวเตอร์ในการ stream นะครับก็เลย ซื้อมาอัปเกรดเล็กๆน้อยๆแหละก็นานแล้วนะครับแต่ผมที่จริงอ่ะ คอมพิวเตอร์เห็นไหมคอมพิวเตอร์มันเนี่ยผมใช้มาประมาณปีกว่านะครับอันนี้คือไปปีก่อนนะครับผม นะครับก็ซื้อมานานแล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ไว้ใช้ stream ก็คือยังไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลการ stream บนคอมพิวเตอร์นะครับก็เลยกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะครับโอเคเรามารีวิวคอมพิวเตอร์ดีกว่าในวันนี้นะครับผมว่าผมสเปคคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยปัจจุบันมีอะไรบ้าง ผมอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วกับพวกแรมนะครับก็คือผมไปซื้อแรม16มาเดี๋ยวให้ดูของ นี่ครับเป็น โอเคเนี่ยอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเนี่ยพวกกล่องพวกสเปคคอมพิวเตอร์ที่ผมเก็บไว้ใช้นะครับก็เลยนานแล้วนะครับโอเคนะครับโอเคเนี่ยผมซื้อแรมใหม่ล่าสุดของผมนะครับเป็น แรม16นะครับของยี่ห้อนี้นะครับผม นะครับกับเป็นDDR เดี๋ยวก่อนถ้าโฟกัสก่อน เป็น DDR4 3200 บัตนะครับผม16 จิก1อันนะครับก็ เป็นสล็อตเป็นช่องเดียวนะครับกับเมนบอร์ดและกับโอเคกับเมนบอร์ดของ ASRock 590 นะครับอันนี้ก็ใครที่รู้เรื่องคอมก็จะรู้ดีนะครับ โอเคเมนบอร์ดเนี่ยผมว่าถ้าเกิดคนงบน้อยก็อัปเกรดไม่ต้อง4สล็อตก็ได้นะนี่ คอมพิวเตอร์ผมประมาณใส่แรมได้4สล็อตนะครับก็เลยนะครับ โอเคเรามารีวิวกันดีกว่าแรมผมใช้แรม16ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะแรม16กับ แรม8 1อันนะครับเป็น2อันเนาะเป็นทั้งหมด24นะครับเป็น DDR4 ทั้งหมดเลยนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งค่ายอะไรดูเดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดสั่งให้กันนะครับพัดลมเป็นพัดลมของพัดลมพัด CPU เป็นพัดลมของทอร์นาโด ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ลืมแล้วนะครับผมก็ <laughs> ค่อยดูหลังในกันส่วนการ์ดจอเป็น2ใบนะครับเป็น GTX 1050 นะครับ2จิกนะครับอันนี้2จิกเนาะนะครับเป็นอัปเกรดลงมา drop ลงมานะครับ drop ลงมากว่าอันอื่นนะครับเป็นขั้นต่ำสุดนะครับเอาง่ายว่าเอาไว้เล่นเกมอะไรก็พอเล่นได้แต่ปรับภาพไม่ได้สูงมากนะครับเอาบอกไว้ส่วนนี้นะครับเป็นแล้วก็อีกหนึ่งเป็น750 Ti นะครับเป็น การ์ดจอที่ว่าตอนเนี้ยเป็นเจ้าพ่อของเป็นพ่อทุกสถาบันมากกว่าของการ์ดจอปัจจุบันนะเพียงว่าการ์ดจอปัจจุบันเนี่ยราคามันขึ้นสูงมากนะครับแต่อันนี้ไอ้ตัวเนี้ยผมซื้อไว้ตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วครับตั้งแต่ผมม.ต้นนะครับม.ต้นนะครับคอมเนี่ยตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วแต่ว่าอัปเกรดใหม่หมดเนาะ ต่อไปเป็น power supply 650 วัตต์ที่จริงมันควรจะถ้าใครที่มีงบก็คือควรอัปเกรดให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็พอดีมันยังน้อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปไอตัวเมนบอร์ดเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมันใส่ M.2 ได้ด้วยนะไอ Z590 ของ ASRock เนี่ยครับผมไม่อันนี้เขาไม่ได้มาจ่ายนะ ใครจะมาจ่ายนะ นะครับ โอเค ต่อมาเป็นเห็นไหมเขาจะบอกมันจะมีสาย M.2 ตรงนี้ได้เห็นไหมครับผมตรงไหนตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ยครับผม นะครับ ตรงนี้เป็น เล็กๆน้อยๆก็ต่อสายคือผมจัดสายไม่ค่อยสวยนะครับจริงๆผมจัดสายไม่ค่อยสวยบอกตรงๆแล้วก็ CPU เป็นi5 อะไรอย่าง11600K เปล่าเดี๋ยวผมเปิดคอมพิวเตอร์ดูนะครับโอเคอันนี้ก็ลอง test นะครับกับการเล่น Minecraft ที่จริงแรม8ปกติผมก็เล่น Minecraft ไหวแล้วนะครับผมเห็นไหม โอเคผมก็ ปิดนะ โอเค BlueStacks 2นะครับอันนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามากดดูเลยนะ นะครับใครใช้คอมพิวเตอร์คลิกขวานะครับกดไปที่นะครับ ปรับนะครับก็จะมีบอกนะครับพวกสเปคคอมผมครับเป็นอันนี้ครับ Gen 11 นะผม Ryzen i5 11600K นะครับก็เป็น i5 Gen 11 นะครับแต่ปัจจุบันก็มี i Gen 12 แล้วก็ได้นี่แต่แบบนี้เป็นขั้นต่ำของผมแล้วเผื่ออนาคตจะอัปเกรดไหมก็ ผมว่าน่าจะไม่อัปเดต CPU แล้วเพราะว่าเท่านี้อาจจะพอเพียงพอสำหรับผมแล้วอันนี้แรมก็ทั้งหมดเป็น 24 นะครับก็ที่เหลือก็เป็นเล็กน้อยนะครับผม Windows 10 Home Windows 10 Home แต่ว่าไม่เป็น Windows 10 ที่ไม่มีเขาเรียกว่า รหัสของ serial number นะครับเป็นอ๋อหายไปไหนปกติมันจะขึ้นนะตรงนี้ หายป่ะ นะครับผมไม่อันนี้ผมยังไม่มีนะก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคลอง test กับเกมนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ผม test เล็กๆน้อยนะครับผมก็เอาไว้ stream อันนี้โหลด OBS มาแล้วเพื่อที่จะทำการเตรียม stream Free Fire ก็เล่นนะครับอันนี้ Bigo Live นะครับเอาไว้ดูสาวนะครับ แล้วก็ Car Parking แล้วก็ตัวเช็คอุณหภูมิของ CPU โออันนี้ออมเล็ตนะครับเอาไว้แลนเล่นกับเพื่อนนะครับใน Minecraft นะครับผมโอเคเนาะ โอเคนะครับผมขอกดเข้า Minecraft ก่อนนะ โอเคแต่ อันนี้อาจจะกระโดดเข้าช้านะพอดีอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับว่า ผมอะตอนเนี้ยผมยังไม่มี M.2 แล้วมันก็เลยเข้าเกมช้านะครับตัวเนี้ยเห็นไหม แต่ถ้าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ตามปกตินะครับผมนะครับ โอเคนะอันนี้ก็ตอนนี้สร้างโลกสร้างอะไรเล่นได้ปกตินะครับโอเคผมขอดูการ setting ของผมก่อนนะ ที่จริงผมไม่รู้ว่าอันนี้ใครรู้ก็ช่วยบอกนะว่า ทำไงให้เขาเรียกว่า มันปรับฉากในBlueStacks 2เนี่ยให้มันแบบBlueStacks นะให้มันแบบปรับฉากได้เยอะนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เนาะ โอเคอันนี้ก็ปรับไปนะครับ มือถือผมปรับได้32ฉากนะครับแต่บนคอมไม่รู้จะปรับได้ไหมปรับได้แค่12ฉากเองนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเราไปลองเล่นดูนะ โอเคเล่นไหวไหมเอ่ย เล่นไหวแล้วนะครับ Minecraft ก็คือคอมปกติผมก็เล่นได้ตามปกตินะครับแต่แค่แบบกระตุกเพราะว่าแรมมันน้อยนะครับมันโหลดได้ช้านะครับ ถามว่าสเปคนี้ที่ผมเล่นเนี่ย บางคนสงสัยนะสเปคเนี่ยสามารถที่จะเล่นเขาเรียกว่า GTA อะไร GTA พวก แล้ว roleplay พวก FiveM ไหวไหมก็ไหวนะครับก็ผมก็เล่นตามปกติผมก็คือไหวแล้วครับสมัครไวลงไวรีบไปเล่นได้นะครับผมก็เล่นนะครับแต่คือผมส่วนมากผมไม่ได้ชอบเล่นนะครับก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะ โอเคนะครับประมาณนี้กับคอมพิวเตอร์ของผมนะครับใครที่สงสัยก็ คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมพยายามตอบนะพอดีเรื่องคอมพิวเตอร์ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะนะครับแล้วผมขอปรับเป็น S1 เลย หลุดไหมวะไม่หลุดนะ ไม่หลุดเพราะว่าแรมมันน่าจะเปลี่ยนแรมมาค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปกตินะครับอันนี้หน้าจอ ไม่ต้องใส่นะหน้าจอคือผมแบบมันเป็นหน้าจอแบบกากๆนะครับเอาจริงซื้อคอมก็คือควรซื้อหน้าจอดีๆมาเล่นด้วยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่หน้าจอผมคือแบบหน้าจอมันอ่อนเนาะ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ เล่นได้แต่ปกตินะครับไม่ได้แย่นะ เอาเป็นแบบลองเข้า Free Fire Max ดูนะครับอันนี้ ไม่ได้เข้า Free Fire มาก็จะนานพอสมควรแล้วนะครับโอเคอันนี้ประมาณนี้นะครับกับคอมพิวเตอร์อันนี้ไม่ต้องสงสัยอันนี้แบบ ผมชอบอย่างหนึ่งของ S การ์ดไม่ใช่การ์ดจอ เป็นเมนบอร์ดZ590 นะครับที่ว่ามันแถมเป็นตัวสายนี่มาให้ไอ้ตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi มาให้นะครับ เอาไว้รับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็มันแถมอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวที่ฐานรองการ์ดจอนะครับฐานรองการ์ดจอแต่ว่า เคสผมมันใส่ไม่ได้ไม่รู้ใส่ไม่ได้ผมใส่ไม่เป็นหรอกก็ช่างแม่งไปเถอะครับ <laughs> หยาบคายนิดหนึ่งนะครับโอเคเขาเกมไปหนึ่งนะครับผมโอเคนะเข้าไวไหม ปกติแรม8ที่ผมเล่นปัจจุบันช้านะครับช้าบอกตรงๆว่าช้ามาก โอเคอัปเดตเลยเอาอัปเดต <laughs> เหรอ ก็ประมาณนี้ อัปเกรดอัปเดตอัปเดตอัปเกรดเฉยอัปเดตเฉยโอเคปิดไปก่อนก็ได้ค่อยไปเล่นเดี๋ยวเราไปทดสอบ Roblox ก็ได้นะครับ นะครับ Roblox ผมเล่นได้สบายนะแรม8ก็เล่นได้ปกติแหละแต่อาจจะแบบ โหลด map ช้าบ้างนะครับ นะครับ โอเคนะอันนี้คือเป็น ID รองผมนะ ID เอาไว้ ID ไว้ผมเล่นบนคอมนะครับปัจจุบันก็เล่นแต่ ID รองนะเพราะว่า ID หลักในมือถือมันค่อนข้างจะ ยังไงล่ะ ID หลักในมือถือมันค่อนข้างจะแบบเล่นไม่ได้คือแบบเข้าใจไหมใครคนที่เล่น Roblox บนมือถือจะเข้าใจอย่างดีคือหนึ่งคือแบบ คือยังไงล่ะ มันค่อนข้างจะกระตุกนะครับถ้าเกิดมือถือไม่แรงจริงอ่ะเช่นมือถือที่ผมปัจจุบันที่ผมเล่นจะเล่นโซไนท์โอเคอันนี้ทำไมโหลดช้าจังเลยนะครับ โอเคอาจจะ เป็นที่อินเทอร์เน็ตของผมก็ได้นะครับผมอย่าไปสนใจนะครับวันนี้ เขาจบแล้วว่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็เล่นลื่นไหมก็ ลื่นนะก็เหมือนที่ผมเล่นปกติของแรม8นะครับลื่นนะครับโอเครอเถอะนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะจบ เพียงเท่านี้ครับกับการรีวิวคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็จบกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นสเปคไว้ใต้ล่างคลิปของผมทุกครั้งนะครับผมก็คลิปนี้ bye ครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม